โอม เพียงกางะ กางะ กางะ กางกะ กางกะ เข้าสะ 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 บะ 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 สวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักแฟนซอทุกท่าน รายการ หรือว่าคลิปกิ๋นกิ๋นแอ่วแอ่ว กับป้านายเหลียวแตว ธวัช เมืองเถินครับ ข้างหลังนี้ครับ หันก่อครับ อลังการของความสวยงาม เพราะว่าคลิปนี้ จะปามาแอ่วพิธีไหว้ครูบาอาจ๋ารย์ครับ ในฐานะตี้ผม ธวัช จ้างซอ เป๋นจ้างจ๊อยจ้างซอ จ๋นมาเถิงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าบุญของครูบาอาจ๋ารย์นะครับ ตึงครูป๋าย ครูเก๊า แม่ครูคำปัน แม่ครูบัวซอน แม่ครูบัวตอง ป้อครูดวงจันทร์ ป้อครูดวงศรี สะปะป้อครูปี่ สะปะป้อครูซอนะครับ ตี้ได้ประสิทธิ์ประสาทผญาปัญญาไว้หื้อธวัช เมืองเถินนะครับ ตั้งครูพักลักจ๋ำ เดี๋ยวเฮาจะได้ปากั๋นไปแอ่ว ปากั๋นไปผ่อว่า วันนี้วันถือว่าเป๋นวันสำคัญ เป๋นวันตี้รวมลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูบัวตองเมืองป๊าว ตั้งแต่รุ่นเก๊ารุ่นเฒ่านะครับ เอาจ๋นเถิงรุ่นละเด็กละอ่อน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาตี้มาขอเป๋นลูกศิษย์ลูกหา ขอมาฮ่ำมาเฮียนซอกับแม่ครูบัวตองในคืนวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีหนึ่งคน เปิ้นเฮาลองไปเซาะตวยผ่อว่า เอ๊ะ คนตี้เปิ้นตั้งใจ๋ตี้จะมาเป๋นลูกศิษย์ลูกหาฝากตั๋ว เป๋นจ้างจ๊อยจ้างซอ มาฮ่ำมาเฮียนจ๊อยซอกับแม่ครูบัวตอง เป๋นใผคนใด หน้าต๋าเป๋นอย่างใดนะครับ มาฟังน้ำเลียงเสียงปากผ่อ สำหรับคืนนี้เป๋นคืนวันตี้ 16 นะครับ เป๋นคืนวันห้างวันดาตี้ว่าเปิ้นเตรียมบุปผาราจาข้าวตอกดอกไม้ไว้ แล้วก็เตี้ยงคืนนาฬิกาปุ๊บนะครับ เลยเตี้ยงคืนปั๊บนะครับ จะได้ยกยอนะครับ ขันตังครูบาอาจ๋ารย์ได้ขึ้นหิ้งนะครับ เริ่มวินาทีแรก นาทีแรกของวันตี้ 27 เพราะว่าต๋ามฤกษ์ต๋ามยางแล้ววันตี้ 27 มิถุนา 2557 นะครับ เดือน 9 แม่ครูเก๊าคือแม่ครูบัวตองเนี่ยได้กำหนดให้เป๋นวันไหว้ครูนะครับ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะครับ ต่อครูบาอาจ๋ารย์ตี้ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาปัญญาหื้อเฮามานะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาปาเข้าไปผ่อตางในครับ เพราะว่าตางในได้ยินเสียงซึงเสียงซอ บ่ฮู้ว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาตี้ไหนตางในพ่องนะครับ มาฟ้อนมารำมาจ๊อยมาซอตางในตวยนะครับเนาะ ครับ ไปปะกั๋นครับ โอเคครับ โอม เพียงกางะ กางะ กางะ กางกะ กางกะ เข้าสะ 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 บะ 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 ไหว้สาแม่ครับ ครับ ลูกหาก็มากั๋นหลายตางหลายตี้ ครับ เมืองฝางก็มา
เจ้า
ลำปางก็มา
เจ้าบ้านโฮ่งหลวงลี้
ครับ
อะหยัง
บ้านโฮ่งหลวงลี้ก็มา
ดงฤๅษี
ดงฤๅษีตี้ว่าแม่ว่าตะวานะจ๊ะ ตี้ว่า
อุโมงค์จะมาวันพุธ
อ๋อ อุโมงค์
จ้ะ
อุโมงค์นี่
ก่ำลังจะมาเป๋นลูกศิษย์ใหม่
ตะวามาลองเสียงเรียบร้อยละ
เจ้า
แม่ครูบอกว่าบ่ากองตั้งหล่อนี่เน็ต เน็ตขนาด เพราะฉะนั้นรอฟังผลงาน รอรับชมผลผลิต
เจ้า
ตี้ออกจากสำนักบัวตองเมืองป๊าวนะครับ
เจ้า
ว่าวันไปหน้าจะมีจื้อเสียงโด่งดังแหมกี่คนกี่รุ่น เพราะว่าปี๋นี้นี่ตี้เป๋นดาวรุ่งพุ่งแรงเนาะ
เจ้า
ได้หันละ ศิษย์น้องเฮา ศิษย์น้องเฮา มาไอ้ มาไอ้เหรอ
ไอ้บุญยัง เมืองฝาง
ไอ้บุญยังเมืองฝาง ลีลาเสด็จนะ สุดยอด นี่นะครับ เป๋นผลผลิตตี้สืบต่อมาจากป้อครูศรีหมื่นเมืองยอง อาจ๋ารย์เฉลิมเวชเนาะ
เจ้า
ครับ อ้ายทะสันนะครับ เจ้า เวียงเจียงรุ้ง
เจ้า
ตะวัน
รุ่นนี้ก็จะมีไอ้ต้น แล้วก็
ครับ
น้องโย จื้อคำ
คำ
คำมูล
คำมูล
ฮะ บัวผัน คำมูล
ครับ บัวผัน คำมูลบัวผัน ครับ โอ้ คำมูลบัวผันนี่ผมยังบ่ได้ยนต์ชม ยนต์เสียงอยู่เนอะ
เจ้า แล้วก็จะมีซีอิ๊วน้ำป๋า
อ๋อ สีอย่างไม่เอาซีอิ๊วน้ำป๋า โอ้ ลูกศิษย์บัวตองมากั๋นจ๋นพร้อม มือซ้ายก๋ำก้นแก๋งอ่อม มือขวาก้นลาบจิ๊น นี่ <laughs> อันนี้รุ่นแก๋งอ่อมลาบจิ๊นนะครับ เจ้า กับ ถ้าฉันวันดี ไอ้บ่าวเฮาเนาะ
เจ้า แม่ขอหื้อลูกเขาน่ะทุกคนน่ะ หื้อดังและหื้อเก่งนะเจ้า แล้วก็ลูกเขาทุกคนน่ะ ถ้าเวลาไปซอตี้ไหนนะเจ้า เวลากำอู้ก็ขอหื้อเป๋นกำจ๋า จะไปเสียสัจจะในก๋านตี้ไปหาเจ้าภาพเจ้าปอยตี้เปิ้นตั้งใจ๋เอาเฮานะเจ้า เมื่อเปิ้นตั้งใจ๋เอาเฮาแล้วเนี่ย ลูกเขาทุกคนเนาะ
ครับ
เปิ้นถือว่า เป๋นคนสำคัญ ลูกเขาทุกคนเนี่ยจะเป๋นคนสำคัญจากเจ้าภาพนะเจ้าแล้วทีนี้มา
ครับ
ถ้าเฮา เปิ้นเอาเฮาแล้ว แล้วทีนี้เฮาขืนเปิ้นไป หันว่าเงินตังหน้านักเหลือเงินตี้เปิ้นเอาเฮาไปซอหนเนี้ย วันเนี้ย แล้วไปขืนเปิ้นเนี่ย เปิ้นก็จะบ่ปอใจ๋ ต่อไปเฮาก็ เปิ้นก็จะบ่เอาเฮาไปซอซ้ำนะเจ้า เฮาต้องสร้างจื้อเสียงของเฮาไว้ตลอด เหมือนแม่ก็ เหมือนแม่อยู่กับลูก ทุกคนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเจ้า ก็สร้างจื้อเสียงหื้อลูกก็ปอ แล้วก็สร้างจื้อเสียงหื้อตั๋วเก่า แล้วเฮาจะบ่ยอมแพ้นะเจ้า ก็ขอหื้อลูกทุกคนอยู่ดีมีสุข ขอหื้อเจริญเจริญ ได้คน 150 ผามเน่อปี๋ไหนนะเจ้า
โอ้ เฮง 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 หมอโหน่ง เตรียมเรื่องหมอโหน่งแล้ว หมอโหน่งปี๋หน้านี่หมอโหน่งนี่ต้องได้ขึ้นผามจามแล้วนะ
เจ้า ไอ้หมอโหน่งก็จะได้ขึ้นผามแล้ว ครับ ไอ้หมอชัยก็จะได้ขึ้นผามต่อไปแถมนะเจ้า
ผมยึดถือหลัก
เจ้า
กำสอนนะครับ กำสั่งของแม่ครูตลอดนะครับ จ้างถูก จ้างแปง ถือว่าเปิ้นได้จ้างเฮาแล้ว เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงนะครับ บ่ใจ้ว่าจะเป๋นเงินของใผคนใดคนนึ่ง เป๋นเงินตี้เปิ้นเก็บ เอิ้นกั๋นประกาศเสียงต๋ามสายนะครับ กว่าจะได้ซอมาแต่ละคณะเนี่ย ฮอมกั๋นมา 10 บาท 20 บาท 100 บาท 200 บาท แต่ละหลังคาเฮือน เป๋นเงินเต้าใดแล้ว กว่าจะเอามาจ้าง จ้างปี่จ้างซอ ผมก็จัดไปเต็มตี้ เต็มก๋ำลังครับ ตั้งใจ๋ครับ ครับ มันจะม่วนหรือว่าบ่ม่วน มันก็สุดแล้วแต่คนตี้เปิ้นนั่งผ่อนั่งฟังละ
เจ้า
แต่ผมขึ้นบะ ขึ้นผามขึ้นเวทีกำไมค์เนี่ย
เจ้า
เฮาใส่เต็มตี้เต็มก๋ำลังของเฮาละครับ
เจ้า
ไปลายนี้บ่ม่วน เฮาก็มาลายนี้ ลายนี้บ่ม่วน เฮาก็มาลายนี้ ลายนี้บ่ดี เฮาก็ไปลายนี้ครับ แต่ถ้าคนดูนั่งนี่ไม่อยู่ ผมก็บ่ฮู้เลยแล้วเนาะ นะครับ แล้วแต่ใจ๋นะ ผมว่าผมใส่ไม่แหกแล้วเนาะ ครับ ม่วนก็แล้วแต่สูกอะ ครับ แต่ว่าล้อๆ แหละๆ บ่มีครับ
เจ้า
ลูกศิษย์บัวตองเต็มร้อย กู้ตี้ กู้หาม กู้งาน
เจ้า
เนาะ
เจ้า
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยากกิ๋นข้าวขนาดละ จะมาเปิ้งข้าวนึ่งบ้านแม่ครู
เจ้า
เพราะว่าเอาแก๋งค่อนค่อม ซื้อแก๋งหอยหน้าผามซอมา
โอ้ กะ เออ ดี ดี
ใผอยากกิ๋นแก๋งหอยตวยผมนะครับ หมอโหน่งกับแม่ครูกะซื้อกิ๋นกับผม คนบาท 2 บาท
คนบาท 2 บาท แม่นละ
ครับ ครับ ซื้อมาแล้ว
เปิ้นว่าถ้าเฮาเอามากิ๋นตวยกั๋น ถ้าเฮาบ่ซื้อกิ๋นมันบ่ได้นะ
ครับ เจ้า ยังไม่จ้างกั๋น เดี๋ยวปี๋หน้ามันได้ไปตวยหมอโหน่งออกมากิ๋นเหล้าตี้ปี๋หัวกั๋นแฮม <laughs> เอาเดี๋ยวจะไปแอ่วหอตังในนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเปิ้น เจ้า ซอซิ่งกัน เป็นซอเป็นซอ
เจ้า
ขอบคุณแม่นะครับ
เจ้า
อันอยู่อารามและอากาศ อันอยู่ฟากฟ้าแหล่งลาสากล อันอยู่ฮักษาน้ำฟ้าสายฝน อันอยู่วันตกวันออกและขอกใต้หนเหนือ อันอยู่นาเกือ และนาข้าว อันอยู่ในไร่เต้าและสวนแตง อันเดินแสวงสอดเสี้ยว ต๋นพัดแวดเกลียวปื้นโขง ต๋นฮักษาหอหง และหอมห้วยต๋นไปก่อนหน้าและต๋ามหลัง อันอยู่กาลังคาวาเตปีเตปะ นายเลขาเขียนขีดแต้มต๋ามจารีตกองธรรมมา ยังผู้ใดกระทำบุญและบาปจดใส่แผ่นลาบเงินคำ ตั้งต้าวเวสสุวรรณต๋นเล็งหันยังโลกนับล้าน ตื้อโกฏไกลไก๋เทพไท้หมู่เตปา อันฮักษารุกขมูลธานาธานีสารปัปปะตา แต่เดิมมูลแป๋งไฟเฝ้าอันฮักษาเจ้าหมู่เจงเมือง จุญาน้ำและฝ่ายเมืองเตพยดาเมืองมัชฌิมาประเทศ อันเป๋นตี้ตั้งแห่งเขตพระเกี้ยวแก้วตังสามประก๋านอันอยู่ฮักษา ยังหอหงและขวัญขอบครูบาอาจ๋ารย์แห่งแม่ครูบัวตองแก้วฟัน ตี้ในเมืองเจียงใหม่ นคราปุรีงามใสสะอาดรุ่งเรืองไร้ เตพยดาเจ้าอันฮักษาในไพรและป่าไม้ด่านดงดอยในไพรพฤกษาแวดเกลียว ฝายพฤกผาอากาสาคงกาสุตาสะกรตังวิมานมอนผาสาทแก้วอายันตุจุ่งมา อายันตุจุ่งมาสู่พร้อมสะผู้หมู่เตปาพญาทัตตารัฐาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปักขะพญากุเวรกันทัพพะกุมภัณฑานาคน้ำนากาอสุระอสุรินทาไปต๋ามใต้นางนาไทยเมขลาธรณี สลีกุตตาอามาตังพระญายมผู้ใจ๋หาญจนโดดร้าย
เก็บมา เก็บมา
เป๋นรุ่นตี้สองอะ รุ่นตี้สามคือบ่าอ้ายถาวรนะ น้องแสงเดือนนี่เป๋นรุ่นตี้สี่ จื้อเสียงนักกะเต็งบ่มีนะ วันนี้ใจ๋ดีมาอู้กั๋นเต็มตี้ แสงเดือนนำมาซอปี๋นี้มาเป๋นวาสนาแต่นะ เขาก็เป๋นลูกศิษย์ แล้วคนก็เป๋นลูกศิษย์ หมู่ละอ่อนมาฝึกกั๋นได้หลายเหมือนกั๋น เพราะว่าแสงเดือนเป๋นลูกศิษย์แม่คำปันนา จวนกั๋นนำมาซอเล่นเล่น จะไปจุอีแก่นโลกคือต้นปากเวน อย่าไปจุอีเห็นโลกด้วยก้นอีเก่น
ก็จ้องไปตี้ เป๋นเสียงซอเสียงปี่ ซอตี้นี่มันหลายรุ่นกับกั๋น ฝากไว้เพียงรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ก่อนแสงเดือนนี่เฮียนซอรุ่นสี่ ก่อนว่าจ้อมเพชรปากหาว ได้สักซาวต้องอุ่นใจ๋ไว้จี สำหรับแสงเดือนนี่จ้างซอรุ่นสี่ นมเต้าลิ้นจี่ มันเต้าสนามบิน
อย่างมันเต้าสนามบินนะ
หมูเน่ามันดึงขึ้น
ถาวรเหย เฮามานั่งตวยกั๋น เฮาซอมานาน ถาวรปี้จ มาปะกั๋นนี่แล้วเล่า ปี้เจ้าเปิ้นมาซอเก่ง แถมกำมันเมินเมินไหนก็มาปะใส่กั๋นนะ สำหรับน้อยคำบ่ได้ลืมไอ้ปี้
เปิ้นมาอยู่ป่าแดด เมื่อเปิ้นงามเปิ้นสวย บ่าเดี่ยวเปิ้นร่ำเปิ้นรวย เปิ้นจึงได้
โอ้ บ่ลืมเจ้า
สวัสดีครับ มิตรฮักแฟนซอทุกท่านตี้ติดต๋ามต๋ามตวยกับรายก๋านกิ๋นกิ๋นแอ่วแอ่ว กับมาได้แหลวแตว ธวัช เมืองเถินนะครับ วันนี้ปามาเถิงตี้เลยนะครับ บ้านแม่ครูบัวตองเมืองป๊าว แม่ครูเก๊าของธวัช เมืองเถินนะครับ แม่ครูคนแรกนะครับ ตี้ธวัชได้ฝากฝัง ได้ฝากตั๋วเป๋นลูกศิษย์ลูกหาเฮียจ๊อยเฮียซอ วันนี้ครบรอบแหม 1 ปี๋ ตี้จะได้ร่วมนะครับ คารวะสุมาครูบาอาจ๋ารย์นะครับ คืองานไหว้ครูประจ๋ำปี๋ของแม่ครูบัวตองเมืองป๊าว ลูกศิษย์ลูกหาก็ปากั๋นมา ตึงเหนือตึงใต้ ศิษย์น้อยศิษย์ใหญ่ ศิษย์เก่า ศิษย์ใหม่ ศิษย์ปี้ศิษย์น้องมากั๋นหมดนะครับ ข้างหลังครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ อันนี้บรรยากาศด้านหลังเวที ซอสดๆ ดีดสดๆ เป่าสดๆ นะครับ ตึงเสียงตึงปี่ ใผมาก็แวะเวียนมาขึ้นผามซอนะครับเนาะ เพื่อตี้จะได้ซอถวายครูบาอาจ๋ารย์ ต๋อนนี้เป๋นป้อถาวรนะครับ แม่แสงเดือน แล้วก็แม่คำน้อยปะตุ้มเนาะ ครับ แม่คำน้อยปะตุ้มก็ห่างหายจากวงก๋านไปเมินนะครับ อันนี้เปิ้นคงจะได้มาแอ่วมาแหวงหากั๋นนะครับ เพราะว่าถือว่าเป๋นลูกศิษย์ของแม่คำปันนะ มีตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 นะครับ เมื่อกี้ได้ยินว่าป้อถาวรรุ่น 4 เนาะ ครับ แล้วแม่บัวสอนนี่รุ่น 1 แม่บัวตองนี่รุ่น 2 นะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ศิษย์ของแม่คำปันเมืองป๊าวนะครับ หลั่งไหลกั๋นมาเต็มบ้านแม่ครูบัวตองเลย ลูกศิษย์ลูกหาจ๋นเถิงฮอดบ่าเดี่ยวนี้นักขนาดนะครับเนาะ ฟังไปผ่อไปครับ สลับสับเปลี่ยนกั๋นไปเนาะ ครับ เดี๋ยวไปผ่อตางอื่นต่อครับ มีหลายจ๊อกหลายแจ่งในบ้านครับ โอเคครับผม
เพียงกางะ กางะ กางะ กางกะ กางกะ เข้าสะ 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 บะ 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 บะ